โอ้ย โอ้ย อันนี้มันคือรส original ของ กลิ่นแปลกๆ เขาบอกให้เทประมาณ นี้ อืม
แรงเหรอ แล้วคุณจะบ้วนใส่อะไรอ่ะ
หืม
โอเค 20 วิป่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม
แปลก
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ๆเผ็ดนิดนึง อ
อี มันออกมาจริงๆด้วยอ่ะ คราบชา
ไอสิ่งพวกนั้นมันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำที่บ้วนปากหรือเปล่า
ไม่ใช่เพราะว่าน้ำที่บ้วนปากอ่ะ
ไหนเทออกมาสิไว้ให้เขา
เป็นสีนี้ ใสๆ
อืม